หลักการไม่ยากหลักการในข้อนี้คือเราจะใช้เรื่องค่ากลางของลำดับเลขแล้วก็ลำดับเลขค่ะในส่วนของค่ากลางเลขคณิตเขาบอกแบบน,นี้ถ้าน้องมี a b c เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตพี่ขอใช้คำว่าเลขคณิตละกันขี้เกียจเขียนลำดับเรียงกันเป็นเลขคณิตเราจะมีสูตรค่ากลางก็คือเอาสองไปคูณตัวตรงกลางแล้วเท่ากับหน้าหมวก ใช้ตอนที่สามตัวเรียงกันเป็นเลขคณิตข้อนี้ใช้ได้เพราะสามตัวสามพจน์เรียงกันเป็นเลขคณิตทีนี้มันก็ต้องมีค่ากลางเลขาด้วยค่ากลางเลขาก็บอกว่าน้องจะต้องมีพจน์สามพจน์เรียงกันเป็นลำดับเลขาถ้าเป็นสูตรค่ากลางของเลขาเขาจะเอาตัวตรงกลางที่เป็นบีเนยกกำลังสองและเท่ากับหน้ากับหลังคูณกันเขาเรียกว่า A กับ c คูณกันเป็นลักษณะก็ดูทำไม่ได้ข้อนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกัน ข้อฟังก์ชันบ้านหรือข้อนี้ต่อนะเขาบอกว่าสิบสองแล้วก็ x บวก y เป็นลำดับเลขคณิตก้อนนี้นะเป็นลำดับเลขคณิตแสดงว่าเขาให้น้องเนี่ยว่าเป็นสามพจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตพอเป็นสามพจน์ในลำดับเลขคณิตเนี่ยเราจะสามารถใช้สูตรค่ากลางได้สูตรค่ากลางเขาบอกว่าให้เอาสองโซนนี้นะไปคูณตัวตรงกลาง ซึ่งตัวตรงกลางของเราอ่ะจะเป็น x ก็คือเอา2ไปคูณ x แล้วมันจะมีเท่ากับหน้าบวกหลังหน้าก็คือ12หลังก็คือ x บวก y ด้านขวามันจะเป็นหน้าบวกหลังก็เป็น12บวก x บวก y ลักษณะนี้ยุบให้เหลือน,น้อยก็เอา x ย้ายไปลบ2 x น้องจะได้ x เท่ากับสิบวก y จริงๆคนนี้คือสรรมการที่นี่ เพราะว่ามันติดสองตัวแปหลังจากนั้นไปกันต่อจบแล้วนะอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะจบเลยไปกันต่อในก้อนนี้เขาบอกว่ามันเป็นสามพจน์ที่เรียงกันเป็นลําดับเลขาทีนี้พอมันเป็นสามพจน์ที่เรียงกันในเลขาเนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรค่ากลางเลขาได้แต่สูตรค่ากลางเลขาเขาบอกว่าเขาต้องเอาตัวตรงกลางไปกําลังสองเท่ากับหน้าคูณหลังซึ่งตัวตรงกลางก็คือเอกเขาจะเอาเอมายกกําลังสองเอาตัวตรงกลางมากําลังสอง เท่ากับหน้าก็คือสิบสองหน้าก็คือสิบสองไปคูณกับหลังก็คือเอ็คูณวาัถ้านี่ไหมเป็นสิบสองเอ็กวาและหา่าดีก็คือ x ด้านขวาไปตัด x ็ด้านซ้ายได้เราจะได้ x เท่ากับสิบสองเป็นสรรมการที่สองหลังจากนั้นที่พี่ทำก็คือแทนหนึ่งในสองเลย แทนสมการหนึ่งในสมการ2ก็สมการหนึ่งเขาบอกว่าเจอ x ให้เปลี่ยนเป็น1ิบสวก y แสดงว่าเจอ x ตัวนี้น้องก็เปลี่ยนเขาเป็นสิบสองบวก y และก็เท่ากับสิสอง y เดี๋ยวพี่ยานเอาไมนะแล้วน้องก็เอา y ที่ได้ย้ายไปลบสิสอ y น้องก็จะได้12บสเท่ากับสิบเอ็ด y ดังนั้น y ที่ได้11คนอยู่ ก็ต้องย้ายไปหา y ที่ได้ก็จะตอบ12ส่วน11แต่เขาถามว่า y มีค่าใกล้เคียงข้อไหรมากสุดน้องก็ต้องไปประมาณตัวเลขใครประมาณได้เท่าไหร่จิ้มบอกพี่หน่อยอถ้าเป็นพี่นะ่านยาวถ้าเป็นพี่นะพิมพ์ไม่ถนัดกันไม่ถนัดหานสั้นด้วยอะยากเดี๋ยวโชว์น้องดีกว,ว่าท้องบอกไม่อยากเห็น11หนึ่ง11 หลือเลขหนึ่งสิบเอ็ดคูณใครได้หนึ่งไม่มีใส่จุดเติมศูนย์สิบเอ็ดคูณใครได้สิบไม่มีค่าไม่มีต้องใส่ศูนย์บนแล้วก็ศูนย์ล่างสิบเอ็ดคูณใครใกลเคียงหนึ่งร้อยก็ต้องเป็นสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าเหลือเศษหนึ่งพี่ว่าพี่พอแล้วอะ่ะเพราะว่าเขาให้ประมาณก็มัน,ม,นมันเกินเก้ามันเกินห้าก็ปล่เลขหนึ่งมันจะตอบหนึ่งจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งจุดหนึ่งนั่นเองเขาเรื่อง